อันนี้กดแล้วใช่ไหม
พูดได้เลย
สวัสดีค่ะนักเรียน เรามาเจอกันอีกครั้งนะคะ นี้เป็นวิชาวิทยาศาสตร์ เป็นครั้งที่3นะคะ 2 ครั้งที่ผ่านมา ครูให้นักเรียนดู วิดีโอ คลิปวิดีโอ แล้วก็อ่านในหนังสือประกอบใช่ไหมคะ มันก็จะเป็นเรื่องของอวัยวะภายนอกและอวัยวะภายในของร่างกายของคนเรานะคะ ในเมื่อเรารู้จักชื่ออวัยวะภายนอกและภายใน แล้วนะคะ เราก็ยังจะมารู้เรื่องของหน้าที่ของอวัยวะต่างๆ ว่าเขาทำหน้าที่อะไรกันบ้าง ใช่ไหมคะ อย่างเช่น ตาเป็นอวัยวะภายนอก ตาเรามีไว้สำหรับมองดูสิ่งต่างๆ ถ้าเราไม่มีตา ตาเราบอดเราจะมองไม่เห็น เราจะทำกิจกรรมต่างๆได้ลำบากมาก มือ อวัยวะภายนอกใช่ไหมคะ เราก็ใช้มือทำหน้าที่ในการหยิบจับสิ่งของ ในการทำกิจกรรมต่างๆ ถ้าเราไม่มีมือเราก็ไม่สามารถจะหยิบจับหรือทำกิจกรรมได้สะดวก นะคะ จะเกิดความลำบากในการทำกิจกรรมนั้นๆ อวัยวะภายนอกก็คืออวัยวะที่เราสามารถมองเห็นด้วยตาเปล่า ส่วนอวัยวะภายในก็คืออยู่ภายในร่างกายของเรา อย่างเช่น สมอง ลำไส้ แล้วก็ กระเพาะอาหาร ซึ่งอยู่ในร่างกายของเรา ทุกส่วน ก็จะมีหน้าที่ของตนเอง การทำงานก็จะทำงานร่วมกัน อวัยวะทุก อย่างทั้งภายนอกภายในมีความสำคัญเท่ากันหมด ถ้าเราขาดอวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งไป ก็จะการดำเนินชีวิตของเราประจำวันก็จะ ไม่สะดวก ลำบากในการดำเนินชีวิตนะคะ วันนี้ครูจะให้นักเรียนมาทำแบบฝึกหัด เรื่องการทำงานร่วมกัน ของอวัยวะนะคะ ในแบบฝึกหัด ครูจะให้ทำไปทีละหน้า พร้อมกับครู ครูจะอธิบายก่อนแล้วก็ให้นักเรียนทำนะคะ อย่างเช่นหน้าแรก วันนี้ที่เราจะมาเรียนคือ ดูนักเรียนดูนะคะ วันนี้เราจะมาทำการทำงานร่วมกันของอวัยวะ ในกิจกรรมหนึ่งเราจะมีอะไรมั่ง ในการ ทำงานในกิจกรรมนั้น ถ้าเกิด ขาดกิจกรรมอวัยวะใดอวัยวะหนึ่งไปก็ ทำให้กิจกรรมนั้นทำยากขึ้นลำบากขึ้นนะคะ อย่างอันแรกหน้าที่ 13 เขาให้บันทึกในตาราง นะคะเขาจะให้กิจกรรมมาคือ ตารางผลการสังเกตการทำงานร่วมกันของอวัยวะ กิจกรรมแรกคือกิจกรรมที่1คือการเดินนะคะ การเดิน เราใช้อะไรล่ะคะ เท้า ใช่ไหมคะเท้าขา ตา ใช่ไหมคะ ก็คือการเดินถึงจะได้ สะดวก และปลอดภัยสำหรับเรา อย่างเช่นกิจกรรมที่1การเดิน ข้อที่1การปฏิบัติถ้าเราปิดตาเดิน มันจะเป็นยังไง จะเกิดผลกับเราปิดตาเรามองไม่เห็น นักเรียนคิดว่าเราจะเดินตรงทางไหมคะ ถ้าเราปิดตาเดิน เราจะเดินทางไม่สะดวกนะคะ เดี๋ยวนะคะ ถ้าเราปิดตาเดินนะคะ จะเดินไม่ตรงทาง เดิน ถ้าเราปิดตาเราจะเดินไม่ตรงทาง เราจะเดินไม่ตรงทาง นะคะ แต่ละถ้าเราเปิดตามองเห็น ทุกอย่างเพราะตามีหน้าที่มองเห็นสิ่งต่างๆเห็นทางเดินที่เราจะเดินไป ว่ามันมีอันตรายไหม เราเดินได้สะดวกไหมมีหลุมไหม มีเนินต่างๆไหม ถ้าเราเปิดตาเดินเราก็จะเดิน ทาง ได้สะดวก ตรงทาง นะคะ ก็จะตอบประมาณนี้แหละค่ะ ให้เราบอก ผลจากการสังเกตที่เราทำกิจกรรมนั้นว่า มันเป็นอย่างไร ต่อไปกิจกรรมที่2เห็นไหมคะ การวิ่ง เวลาเราจะวิ่งคนเราจะวิ่งมันต้อง แกว่งแขน หรือไม่ แกว่งแขน จะเป็นยังไง เวลาวิ่งคนเราเวลาวิ่งเราต้องวิ่งแขนของเราก็จะเป็น เคลื่อนไหวเขาเรียกว่าแกว่งแขนนะคะ ถ้าเราเดินถ้าเราวิ่งไปแกว่งแขนเนี่ยการวิ่งของเราก็จะ ทรงตัวได้ดี วิ่งได้เร็วนะคะ ถ้าเราไม่แกว่งแขนเราอาจจะวิ่งได้ช้าและการทรงตัวจะไม่ดีอันนี้คุณครูจะไม่เขียนให้ดูแต่นักเรียน เอาไปตอบได้หรือนักเรียนจะตอบอย่างอื่นก็ได้ให้คุณแม่ช่วยนะคะ ช่วยสะกดให้ก็ได้ค่ะ ต่อไปการเคลื่อนไหว กิจกรรมที่3คือกิจกรรมการเคลื่อนที่ นะคะดู การเคลื่อนที่ การเคลื่อนที่ เราจะต้องใช้อวัยวะใด เท้าใช่ไหมคะ ในการเดินไปข้างหน้าถอยหลัง การทรงตัว ถ้าเราใช้เท้าสองข้างเดิน เราจะเดินได้เร็วขึ้นและสะดวกนะคะ แต่ถ้าเรา ใช้ขาเพียงข้างเดียว การเดินของเราก็จะช้าลง และก็จะไม่สะดวกการทรงตัวก็จะยากนะคะ อันนี้คือการเคลื่อนไหว ต่อไปกิจกรรมที่4คือ การหยิบสิ่งของปกติ เราจะมี5นิ้วใช่ไหมคะในการหยิบสิ่งของ อย่างเช่นคุณครูใช้บอกว่าหยิบปากกาหน่อย5นิ้ว คุณครูหยิบมา สบายมาก ถนัดไว อันนี้คือถ้าเราใช้นิ้ว5นิ้ว ทำงานพร้อมกันมันก็จะหยิบสิ่งของได้สะดวกขึ้นและง่ายมาก แต่คุณครูบอกว่าข้อที่2งอนิ้วโป้งอันนี้นิ้วโป้งใช่ไหมคะงอ แล้วใช้ นิ้วที่เหลือหยิบ เห็นไหมคะ มันไม่ถนัด เนี่ยหยิบได้แต่ช้ามากและไม่ถนัดด้วย ถ้าเรางอนิ้วโป้งไว้ การหยิบสิ่งของจะทำได้ยากขึ้น และ ทำให้เราเสียเวลาในการหยิบ ใช่ไหมคะ อันนี้คือ การทำงานร่วมกันของอวัยวะ จากกิจกรรม สรุปผล จากการทำกิจกรรมพบว่ากิจกรรมต่างๆต้องอาศัยการทำงานร่วมกันของ อันนี้เติมคำว่า อวัยวะ อวัยวะ เพื่อ ช่วยให้เราสามารถดำเนินชีวิตได้ เติมคำว่าตามปกติ ตามปกตินะคะ ข้างบนนี้ให้คุณแม่ช่วยสรุปให้ก็ได้นะคะ ถ้าเรียนสะกดไม่ได้ก็ให้คุณแม่ช่วยสะกดให้ เพราะมันยากสำหรับนักเรียน แต่เราก็ต้องเรียนรู้ จะต้องทำงานส่งครู เพราะว่า ครูก็ต้อง ตรวจงานนักเรียนแล้วก็เป็นการเก็บคะแนนเป็นบางตัวไปด้วยนะคะเผื่อเปิดเทอมมาเราสอบ ไม่ทัน ครูก็สามารถเอาคะแนนจากตรงนี้ให้นักเรียนได้นะคะ ทุกคนต้องทำด้วยตัวเองให้คุณแม่ อย่าให้คุณแม่เขียนให้นักเรียนต้องเขียนด้วยตัวเอง สวยไม่สวยก็ต้องพยายามเขียนตัวครึ่งบรรทัด นะคะ ถ้าเขียนตัวเต็มบรรทัดมันจะไม่มีที่เขียนนะคะ อันนี้คือหน้าที่1นะคะ ต่อไป หน้าที่2ดูนะคะ ดูหน้าที่2เขาบอกว่าดู ภาพที่1ข้อ1ให้ดูภาพแล้วบันทึกผล บันทึกข้อมูลจากภาพเห็นไหมคะ นักเรียนจะเห็นรูป เด็ก ผู้หญิงกับเด็กผู้ชาย กำลังวิ่งอยู่ ข้อ1เขาถามว่า เด็กในภาพกำลังทำอะไรใช่ไหมคะ นักเรียนดูซิเด็กสองคนเขาทำอะไรกันอยู่ เขาทำอะไรอยู่คะ เขาวิ่งเล่นใช่ไหมคะวิ่งเล่นนักเรียนก็เติมคำว่าวิ่งเล่น วิ่งเล่น เติมคำวิ่งเล่น ในกิจกรรมนี้จะต้องใช้อวัยวะ เพียงหนึ่งอย่างคือ มากกว่าหนึ่งอย่างคือดู เด็กที่วิ่งนี้เขาต้องใช้อวัยวะ มากกว่าหนึ่งอย่างแน่นอนใช่ไหม แล้วก็ติ๊กมากกว่าหนึ่งอย่างแบบนี้เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ดูนะคะ เขาใช้อะไรมั่ง ในการวิ่ง ตา ใช่ไหมคะ แขน ขา เท้า ใช่ไหมคะ อันนี้คือการตอบสั้นๆนะคะ ทีนี้ กิจกรรมนี้ เราต้องใช้อวัยวะร่วมกันหรือไม่ใช้ ต้องใช้ใช่ไหมคะถ้าใช้กระติ๊กคำว่าใช้ ดูนะคะใช้กระติ๊กคำว่าใช้ตรงนี้ เห็นไหมคะ เขาถามว่า ใช้อวัยวะร่วมกัน อย่างเช่น ตา ใช้ มองทาง มองทาง ใช่ไหมคะ มองทางนะคะ ต่อไป ตาเราใช้อะไรอีก ขา เท้า ใช้ในการ เคลื่อนที่ เคลื่อนที่ ตอบสั้นๆแบบนี้นะคะ ให้เรียนตอบสั้นๆ แขน ทำให้เรา ทรงตัวได้ดีนะคะ ทรงตัวได้ดี อันนี้คือตัวอย่างในการทำนะคะ การบันทึกข้อมูล นะคะข้อมูลของการที่ การทำงานร่วมกันของอวัยวะที่เรา ซึ่งในวิดีโอถ้าเรียนดูเขาก็จะมีเฉลยให้ใช่ไหมคะ ถ้าใครจำไม่ได้ให้กลับไปดูที่วิดีโอ นี่รู้สึกว่าคลิปในวิดีโอนั้นเขาจะเฉลยให้ดูนะคะแล้วทำให้แล้ว ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ อย่างภาพที่สอง เห็นไหมคะ เด็กคนนี้ ทำอะไรอยู่คะ เด็กคนนี้ เขากำลังเล่นแบดมินตัน เห็นไหมคะ แล้วก็เขียนว่าแบดมินตัน ในกิจกรรมนี้ต้องใช้อวัยวะ อย่างเดียวหรือหลายอย่าง อันนี้ก็ต้องมากกว่าหนึ่งอย่างกระติ๊กคำว่ามากหนึ่งอย่างมีอะไรมั่ง ตา มือแขนใช่ไหมคะก็เขียนไป เราใช้ มือแขนตาใช่ไหมเท้าก็ต้องใช้ด้วย เพราะในการทรงตัวก็ให้นักเรียนเขียนมาเป็นข้อๆว่าใช้ตามองดูอะไร มือใช้ทำอะไรเท้าขาใช้ทำอะไรก็บรรยายมานะคะซึ่งในวิดีโออ่ะ เขาจะเฉลยให้เรียบร้อยถ้าใครจำไม่ได้ให้เปิดในวิดีโอดูได้นะคะ อันนี้ก็คือจบแบบฝึกหัดหน้านี้นะคะ ต่อไปหน้าต่อไปค่ะ หน้าที่3วิทย์ของเราจะทำแค่ครั้งนี้ทำแค่3หน้านะคะ หน้าที่3 ก็จะเป็นหน้าที่15อันนี้ เขาให้กิจกรรมเรามานะคะอันนี้ เขาให้กิจกรรมเรามา ให้เราบอกว่า ใช้อวัยวะ ใดมั่งในการทำกิจกรรม ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ อย่างเช่น ข้อที่1ว่ายน้ำ ว่ายน้ำต้องใช้หูไหม ว่ายน้ำใช้ตาไหม ว่ายน้ำใช้จมูกไหม ว่ายน้ำใช้ปากไหม ว่ายน้ำใช้แขนและมือไหม ว่ายน้ำใช้ขาและเท้าไหม ในการว่ายน้ำเราก็ต้องใช้อะไรตาใช่ไหมคะ ใช้ตา นักเรียนกระติ๊กคำว่าตา จมูก ใช้หายใจมองดูหายใจ ปากไม่เกี่ยว มือและแขนใช้ ขาและเท้าใช้ก็ ติ๊กลงไปแบบนี้ นะคะ อันนี้กิจกรรมแต่ละอย่าง ให้ติ๊กเฉยๆนะคะว่า ใช้อวัยวะใดมั่งในการทำงานร่วมกันของการทำกิจกรรมหนึ่งกิจกรรมจะต้องใช้อวัยวะอะไรที่ร่วมกันทำ อย่างอันที่สองแปรงฟัน เห็นไหมคะแปรงฟันต้องใช้อะไรมั่งก็ติ๊กไป ดูโทรทัศน์ ใช้อะไรมั่งติ๊กไป เตะฟุตบอลใช้อะไรมั่ง เดินไปหยิบแก้วน้ำใช้อะไรมั่ง หยิบน้ำหอมขึ้นมาดม ใช้อะไรมั่ง ใช่ไหมคะ พวกนี้ให้นักเรียนอ่านแล้วก็ติ๊ก ตรงอวัยวะที่เราใช้ในการทำกิจกรรมนะคะ มันไม่ยากแต่นักเรียนต้องลำดับเหตุการณ์คิดให้ดีๆว่าในหนึ่งกิจกรรม เราจะใช้อวัยวะอะไรบ้าง ในการทำกิจกรรมนั้นๆ เข้าใจไหมคะ ให้ติ๊กตามนี้คุณครูทำตัวอย่างให้ดูแค่ข้อเดียวข้อต่อไปนักเรียนทำเองเพื่อนักเรียนจะได้ ใช้หัวสมองคิด แล้วก็หาเหตุผล ว่าทำไมต้องใช้มือนะ ทำไมต้องใช้ตาทำไมต้องใช้จมูกทำไมต้องใช้ปากทำไมต้องใช้แขนและมือทำไมต้องใช้ขาและเท้า ในการทำกิจกรรมนั้นๆวิทยาศาสตร์เป็นวิชาที่ ตอบด้วยเหตุผลของมัน นะคะทุกอย่างจะมีเหตุผลของมันในการตอบไม่ใช่ตอบมาลอยๆการเรียนวิทยาศาสตร์สอนให้นักเรียน อ่านคิดวิเคราะห์ หาเหตุผลให้ได้ แล้วถึงจะหาคำตอบจากกิจกรรมนั้นๆที่เราทำนะคะ มันยากแต่คุณครูเข้าใจเพราะว่านักเรียน ยังเล็กเกินไปสำหรับการคิด แต่ว่าเราก็ต้องเรียนรู้ เพราะหลักสูตรเขาบังคับให้เราเรียน บังคับให้ครูสอน ที่จริงอ่ะครูก็คิดว่ามันยากสำหรับนักเรียนระดับป.1 แต่ว่า ในเมื่อกระทรวงเขาบังคับให้เราเรียน ให้เราสอนครูก็ต้องทำตามหน้าที่ ป้อนความรู้ให้นักเรียน ยิ่งตอนนี้ครูไม่ได้สอนในห้องก็ยิ่งยากไปอีก เพราะว่า ถ้าอยู่ในห้องครูยังได้จี้ทีละคน ว่าแต่ละคนเป็นยังไง แก้ไขให้ได้ แต่ตอนนี้ครูไม่สามารถที่จะช่วยอะไรได้ นอกจากให้ดูคลิป แล้วให้ผู้ปกครองช่วยสอนนะคะ คุณครูเข้าใจ นักเรียนต้องตั้งใจทำตั้งใจเรียน สู้ๆนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย